Welcome back to Muay Thai Battle. ก่อนที่จะไประเบิดความมันต่อกับมวยคู่ที่ 3 นะครับ ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรา ปุ๋ยท็อปวันปุ๋ยคุณภาพเป๊ะเลยแน่นอนครับ รายการดีๆแบบนี้ผู้สนับสนุนต้องใจดีเช่นกันนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มจากนักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนนะครับ เขาคนนี้มาจากประเทศกัมพูชาฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายชอรัตนชัย Alright, introducing first, fighting of the blue corner from Cambodia. He trained at Chor Ratanachai Gym and his professional record 40 win, 21 losses and 2 draw. Put your hand together and welcome Jim Sukon.
มวยไทย Battle.
Let's clap your hand louder! Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner from Cambodia, let's hear for Jim Sukon. และคู่ต่อสู้ของเขาครับที่จะมาดวลเดือดกับเขาในค่ำคืนนี้ครับ นักชกจากประเทศไทยครับ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เขาคนนี้ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรบ้านนา Alright, here's opponent fighting of the red corner from Thailand. He trained at เพชรบ้านนา Gym and his professional record 31 win, 22 losses and 3 draw. Let's hear for 3G เพชรบ้านนา
มวยไทย Battle.
เอาขอเสียงกำลังใจให้คนไทยหน่อยแล้ว Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner from Thailand. He trained at Pet Bana Gym and his professional record 31 wins, 22 losses and 3 draw. Put your hand together and welcome 3G เพชรบ้านนา
และเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการครับ 3G เพชรบ้านนาครับจะเจอกับยีมสุครจากกัมพูชา 59.5 กิโลกรัม
เอาละครับท่านผู้ชมครับนักชกในมุมน้ำเงินครับยีมสุครครับ นักชกจากกัมพูชาในวัย 22 ปีครับสูง 173 เซนติเมตรฝากผลงานไว้ใน 3 ฟอร์มหลังชนะ 2 แพ้ 1 จากค่ายมวยเพชรภูทองครับ สนับสนุนโดยรัฐมนตรียุทธภูทองครับผู้ช่วยกระทรวง การเกษตรของประเทศกัมพูชาครับและคู่นี้เช่นเคยครับยังสนับสนุนรางวัลน็อกเอาท์และแผลแตกโดยปุ๋ยท็อปวันครับนี่คือผู้สนับสนุนใจดี ทางด้านยีมสุครครับ เขาบอกว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชรัตนชัยครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ครับรุ่งแสนชัยชรัตนชัยคว้าชัยไปแล้ว1ครับ เหลืออีก1รอติดตามครับส่วนทางด้าน 3G ครับนายธีรพัฒน์ม่วงน้อยครับ แข้งไฮสปีดครับจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ในวัย18 ปีสูง 169 เซนติเมตรครับ3ฟอร์มหลังครับ แพ้2เสมอ1จากเพชรบ้านนา ปัจจุบันเนศึกษาอยู่ที่ เทคนิคเพชรบูรณ์นะครับในชั้นปวสครับปวส1แล้วก็โดยสนับสนุนโดยคุณทองรักสุขปัญญาครับหัวหน้าค่ายมวยเพชรบ้านนา นี่ครับสองค่ายมวยครับหัวหน้าค่ายทั้งสองครับทั้งคุณเชิดชรัตนชัยครับ ที่กำลังขึ้นไปถอดมงคลให้กับยีมสุครส่วนมุมแดงนั่นก็คือ คุณทองรักครับหัวหน้าค่ายมวยเพชรบ้านนา นะครับ
3G นั้นประเภทซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับซ้ายทั้งแถบครับ ยิมสุครนั้นประเภทบูดุดันครับเอาละครับเปิดฉากมาลุยกันเลยครับ
นะครับกรรมการแยกออกมา เดี๋ยวดูครับเตะซ้ายหนักนะครับทางด้าน 3G จิ้มด้วยหมัดซ้ายเติมด้วยแข้ง
จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายดึงนิดหนึ่งคืนด้วยหมัดซ้ายเลยครับ 3G แล้วพยายามจะสวนด้วยศอกซ้าย
นะครับวงในพยายามจะมัดเอาไว้ครับ ขยับเดินหน้าจิ้มด้วยหมัดเติมด้วยแข้งมาวืดไปครับ เอาต่างฝ่ายต่างหลุดครับแล้ววงใน ตีด้วยเข่าซ้ายก่อนครับยิมสุคร
พยายามจะเน้นที่วงในแล้วครับยิมสุกร ขยับหลวมเข้ามาเจอหมัดซ้ายจังหวะล็อกในยิมสุกรเด้งด้วยเข่าซ้าย
เข้ากรรมการ อย่าบวกเลยครับ 3G นี่ครับสไตล์ของเขาครับ ส่งไม่สวยครับแต่ขยันบวกครับ
จังหวะบวกด้วยศอกซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายของแกนั้นอันตรายเลยครับ แต่ยิมสุกรไม่ปล่อยให้ยืนหายใจเลยครับรู้ว่าถ้ายืนคุยเมื่อไหร่นี่เจ็บสีข้างเมื่อนั้นเลยครับ
เอาละครับมาอีกแล้วครับวงในล็อกคอตีด้วยซ้าย ตีด้วยซ้ายโต้คืน 3G ดูครับวงในเป็นของธนายิมสุครแล้วครับ
พยายามจะลุยเลยครับ 3G วางซ้ายโยกมาพยายามจะตัดล่างยิมสุกรล็อกได้เหน็บด้วยเข่าซ้าย
แล้วตีกระแทกด้วยเข่าขวาครับ จิ้มอีกแล้วครับ 3G แม่ต่อยซ้ายแล้วฟันซ้ายเอ้าแม่ดูครับหมัด 1-2
โอ้โหแผลแตกนี่รับทันทีเลยครับ
ผู้สนับสนุนนั้นปุ๋ย TOP วันแล้วครับ
โอ้โหมาอีกแล้วครับหมัดซ้ายของ 3G ดึงนิดนึงพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย ยิมสุกรล็อกในได้เหน็บด้วยเข่าซ้าย
แยกออกมาโดยกรรมการยอดยิ่งเกษรมาลาครับ จิ้มด้วยซ้าย ครับตีเข้ามา 3G กดแขนเด้งด้วยเข่าขวาครับยิมสุคร
พยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกันครับ 3G ยิมสุกร ล็อกในโอ้กรรมการแยกปั๊บสับมือชกนี่แกถึงตัวทันทีครับยิมสุกร
ยิมสุครนี่ตื้อจริงๆครับ กระแทกขวาเข้ามาผลักออกไหมไม่ออกครับตีเลยครับ 3G
พยายามจะขวางหน้าพยายามจะผลักออกเลยครับ ยิมสุกรเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้าย 3G พยายามจะสวนด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหดูครับแม่ได้เหลี่ยมครับจังหวะนี้และจิ้มเข้าไปอีกที
โอ้โหต่อยหน้าสะบัดเลยครับหมัดซ้ายของ 3G แต่ยิมนั้นไม่เป็นไรครับดูครับ
มาครับแม่แต่อย่าลืมครับนักชกจากช.รัตนชัยนี่แข็งแรงครับ จิ้มเข้ามาอุ้ยลำตัวแล้วตีเข้าไป
โอ้ย ล็อกในได้พยายามจะเน้นที่เข่าแล้วครับยิมสุกร
ดูครับ แม่แกตื้อจริงๆครับ กอดรัดฟัดเหวี่ยงเจอแข้งซ้ายหมดยกที่หนึ่งครับ
มวยไทย Battle.
พบกับความมันกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่ายกแรกนั้นนักชกจากกัมพูชาครับพยายามที่จะดับเครื่องชนเพราะรู้นะครับว่าขืนยืนคุยนี่เจอแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายของ 3G แน่นอนครับ
แต่ว่าต้องบอกว่า 3G ครับ นี่ก็หมัดกับแข้งก็ยังทรงพลังและไว้ใจได้อยู่ครับนี่ครับหมัดซ้าย ยิมสุกรพยายามจะเกาะในแล้วมัดตีครับ โอ้โหแกตื้อจริงๆเอาครับท่านผู้ชมครับในยกที่2
พยายามจะเบียดเข้าหาอีกแล้วครับยิมสุกร แล้วครับ 3G พยายามจะใช้เหลี่ยม
พยายามจะเบียดต่อครับหมุยเข่ากับหมัดครับ 3G ไล่แขน ตีได้ไหมเด้งด้วยเข่าขวาก่อนครับยิมสุกร
โอ้โหจังหวะกดลงมาแล้วเด้งด้วยเข่าขวาของยิมสุกรนั้นทำได้ดีครับพยายามจะตบออกข้างเลยครับ 3G กดคอไว้ กดได้แต่ตียังไม่ถนัดครับ
เข้า วงในไม่มักครับแต่นี่ครับหมัดนี่ชอบ ต่อยได้ทีเดียวถึงตัวอีกแล้วครับตีด้วยซ้ายครับ 3G
โอ้พยายามจะโต้เข่าเหมือนกันครับ 3G วงใน ไม่ปล่อยให้ยิมสุกรนั้นทำอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับเอาละครับขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้าย
ครับตีตามเข้ามาเด้งด้วยเข่าซ้ายอีกทีครับยิมสุครโอ้แกตื้อจริงๆไม่ยอมครับ
โอ้ พยายามจะกดแขนแล้วเด้งด้วยเข่าขวาสู้เหมือนกันครับ 3G ทิ้งด้วยหมัดซ้ายล็อกในได้ยิมสุกรเหน็บด้วยเข่า 3G ตีด้วยเข่าขวาแล้วพยายามจะกดแขนครับแม่
โอ้พยายามจะตีตามตีคืนครับ
โอ้โห ได้เลื่อนเลยครับหมัดซ้ายศอกซ้ายของ 3G เริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ
ครับกดมาเด้งขวาโอ้ดูครับเอาเลยครับ ได้เลือดแบบนี้ครับส่งผลหรือเปล่าครับทัศนวิสัยในการมองมีปัญหาแล้วครับยิมสุคร
3G ฉกฉวยโอกาสทันทีล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้ายเอาแล้วครับสนุกแล้วครับอย่างนี้
อ้าวกรรมการชี้เข้ามุมก่อนเลยครับ 3G และให้แพทย์สนามได้ตรวจเช็คบาดแผลครับ น่าจะเป็นหัวคิ้วหรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นบริเวณ
โอ้ย
ปลายคิ้วนะครับ ไม่เป็นไรครับแผลเล็กครับไล่หัวใจ ลุยต่อครับ ตีด้วยเข่าขวาครับ 3G แต่ดูครับ ยิมสุครแกก็เถียงครับ
จับนั้นได้เปรียบแล้วครับ 3G พยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายจังหวะล็อกในได้ของยิมสุกรกดลงมาตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าซ้าย
มาครับ 3G ก็เถียง 3G ก็โต้ครับ จิ้มเข้ามาอีกทีบีดออกมาครับยิมสุครตี ตี ตี
โอ้โห
โอ้3ดอกซ้อนๆครับ
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับยิมสุกรหลังจากที่โดนศอกเปิดแผลแตกบริเวณหางคิ้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับท็อปวันแจกแน่นอนครับ
ดูครับพุ่งเข้ามาเกาะเข้ามาอีกครั้งครับ อ้าวแยกออกมา แต่ทัศนวิสัยนี่มีปัญหาเอาบิดไม่ลงตีเลยครับยิมสุครแล้วบิดมาตีอีกทีโอ้โห
โอ้โห แกตีอร่อยจริงๆครับวงใน 3G นั้นพยายามจะดักด้วยหมัดแล้วครับยิมสุกรงัดศอกขวาขึ้นมาช่วยแล้วล็อกในตี
กระชากมาแทงโอ้ยกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ บวกอีกทีแล้วเสียบด้วยขวา ตีด้วยซ้าย 3G ยัดขวาอีกทีครับมา ดูเดือดครับ
พยายามจะใส่ลูกขยันเลยครับขยับเข้ามาเจอถีบล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวาทันที ไม่ต้องแต่งตัวนานครับยิมสุกร
โอ้เอาครับโค้งสุดท้ายของยกที่2หมดยกที่2ครับ
มวยไทย Battle.
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาลุยกันต่อครับโอ้เหมือนจะได้2แผลครับพี่ครับบริเวณโหนกแก้มซ้ายครับกับคิ้วขวาครับของทางด้านยิมสุคร
โอ้โห
โอ้เจอพิษศอกของทางด้าน 3G เข้าไปครับแต่ไม่ต้องห่วงครับคู่ที่3ของรายการเนี่ยสนับสนุนแผลแตกและแผลและเงินรางวัลน็อกเอาท์ครับจากปุ๋ยท็อปวันครับ ดูภาพช้าครับจิ้มเข้าไปด้วยซ้ายครับแล้วบิด แม่ยิมสุครแกตีเลยครับ โอ้โดนยังไงไม่สนครับแกตีล้วนๆครับวันนี้ โอ้เข่าในครับของทางด้านยิมสุครดูครับใบหน้านี่เปรอะไปด้วยเลือดครับ โอ้โหนี่คือโฉมหน้าของนักสู้เลยครับนักรบย่อมมีบาดแผลอ้าวลุยต่อยกที่3ครับยกสุดท้าย
ยกที่3นี่หลายๆครั้งนะครับที่ 3G ทำได้ดีครับเอาละโอ้ย
โอ้ยโดนบวกครับ แม่หมัดซ้ายของยิมสุครครับ
โอ้โหจังหวะสาวหมัดใส่กันครับแม่หมัดซ้ายของยิมสุกรนั้นถึงก่อนละครับ
โอ้เจอบวกครับแม่พยายามจะหัวจะพยายามจะจิ้มซ้ายครับเจอบวกเอาละครับเสียไป1นับครับ 3G
อย่ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่างทิ้งด้วยหมัดซ้าย โอ้ยิมสุกรสาวหมัดแรกเลยครับ
กดมาแล้วตีจิ้มโอ้โหศอกครับแม่เกลือจิ้มเกลือเลยครับยิมสุครเอ้าปักหลักบวก บวกใครโดนใครอยู่
โอ้โห เอาละครับยิมก็โดนเหมือนกันครับพยายามจะล็อกใน โอ้แลกหมัดกันอย่างนี้นี่สนุกเลยครับ
เผลอครับเผลอไปแลกหมัดครับก้นเตี้ยเลยครับ แทงซ้ายบวก ครับแทงด้วยเข่าแทงด้วยเข่า โอ้ดูครับไปกินอะไรกันมาครับ
พยายามเข้ามาพยายามจะเน้นที่เข่าเลยครับยิมสุกรล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวา
เอาละครับกรรมการแยกออกมาอีกครั้งครับ 3G ไม่ถอยรอครับเล่นงานฐานล่างจิ้มด้วยหมัดซ้ายโอ้โหยิมสุกรตีอีกแล้วครับ
โอ้โห
แดงด้วยเข่า โอ้แกเหน็บไปเรื่อยนะครับ
วงในนี่เป็นของแกเลยครับเป็นพื้นที่ของแกครับยิมสุกรทิ้งด้วยหมัดซ้ายอีกแล้วแล้วปักด้วยศอกขวาโอ้โหเจอศอกซ้ายสวน ล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวา
เอาดูครับมาโทโมมิเตอร์วัดความมันนี่ ไฟนี่ติดขึ้นเรื่อยๆนะครับจิ้มเข้ามาตีคืนเข้าไป โอ้ วงในยกให้เลยครับ แต่วงนอกขอลุ้นครับทางด้าน 3G กะใช้หมัดเดียวให้อยู่
โอ้ขอหมัดเดียวเลยครับอ้าวเททิ้งได้ ขึ้นมาว่ากันต่อครับ 3G รอจังหวะทีไปยิมสุกรทิ้งด้วยหมัด 1-2 ล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวา
โอ้เอาละครับนาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ตั้งหลักจิ้มจิ้ม 3G ล็อกโอ้โหแต่พอเข้าในครับ พื้นที่ของยิมสุครแล้วตอนนี้ครับเลือดเละเลยครับบริเวณหน้าของทางด้านยิมสุคร
โอ้โห เลือดมันเข้าตาเอ้าทัศนวิสัยการมองมาไม่ดีเจอหมัดซ้ายเลยครับ
โอ้ย โอ้โห เอาละครับในช่วงปลายยกเลยครับ โอ้โดนอีกแล้ว แล้วตี โอ้โหทนจริงๆครับยิมสุคร
โอ้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ หมัดซ้ายของ 3G แต่ยิมสุกรวางแข้งเททิ้งเลยครับ 3G
เอาละครับโอ้โหหลักเหลี่ยมดีครับ 3G ปักหลักรอกวาดล่างจิ้มด้วยหมัดเอาเจอบวก ยิมสุครเดินหน้าบวกด้วยซ้ายอีกทีครับ 3G
โอ้ย จังหวะสวนหมัดได้เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับยิมสุกรล็อกในและเหน็บด้วยเข่าซ้าย
อ้าวแยกออกมา โอ้เดินลุยวางแข้ง บวกบวกโอ้
โอ้โหมันจริงๆครับ
ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่ที่3ของรายการครับในรุ่นพิกัด 59.5 กิโลกรัม ระหว่างนักชกจากกัมพูชาครับยิมสุคร โอ้โหกับทางด้าน 3G เพชรบ้านนาครับ โอ้นับถือหัวใจครับสุดยอดจริงๆครับใบหน้าของยิมสุครเต็มไปด้วยเลือดนะครับ นี่ครับบวกต่อบวกครับแต่ 3G แกกลับไปพลาดเสียนับก่อนครับในยกนี้
นี่ครับจังหวะบวกโอ้โห
แม่นี่เป็นจังหวะหลังจากเสียนับแล้วนะครับ โอ้ทิ้งเข้ามาด้วยหมัดขวา ปักด้วยศอกของธนยิมสุกร โอ้และนี่ครับกวาดเทเลยครับ โอ้ เละตุ้มเป๊ะครับวันนี้โอ้ใบหน้าของยิมสุกรดูครับบวกด้วยหมัดซ้ายโอ้แกทนจริงๆครับเอาละครับท่านผู้ชมขึ้นไปลุ้นเงินรางวัลกันก่อนครับ
Oh, that was war. No retreat, no surrender. And now it's time for Butterflies.
สนับสนุนโดย
ต้องเปลี่ยนปุ๋ย เปลี่ยนเป็นปุ๋ย TOP วันคุณภาพจัดเต็ม เต็มธาตุหลักหนักธาตุรองผลผลิตเยอะเจ๋ง แจ่มแจ๋วว้าวว้าวว้าวปุ๋ย TOP วันคุณภาพเป๊ะเลย
Super Battle for Blue and Red Corner ปุ๋ย TOP วัน
Blue and red corner reaches 120 degrees Celsius. Get 10,000 baht each. มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับเงินรางวัลกันไปถึง 10,000 บาท
มวยไทย Battle.
สนับสนุนรางวัลโดยปุ๋ย TOP วัน Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner.